ไงอ่ะไม่รู้จะสร้างสรรค์ที่ไหนเพราะที่บ้านเขาคงทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่เหลือที่นั่นเด็กจะเก่งได้เนี่ยมันจะต้องเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นปลอดภัยกล้าลองอะไรในสิ่งใหม่ๆได้ เด็กเซี่ยงไฮ้เนี่ยซึ่งเข้าสอบพิซซ่าปีแรกเนี่ยคะแนนลดกว่าคนอื่นก็ถามว่าทำไมเด็กเซี่ยงไฮ้ถึงถึงเก่งกว่าคนอื่นในแง่ก้อนความรู้ที่จดจำกันมาเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ต่างก็คือพอเปลี่ยนโจทย์ในเรื่องเดียวกันปั๊บเด็กเซี่ยงไฮ้ตอบได้ เด็กอื่นตอบไม่ได้คล้ายๆที่ไปสอบครูผู้ช่วยอ่ะเขาเปลี่ยนข้อคำถามไปข้อสามสิบสี่แกก็ยังตอบสามสี่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายดีมากมีระเบียบวินัยดีมากคือสามสิบสี่เขาตอบให้งอก็งอเขาเปลี่ยนคำถามเป็นอย่างอื่นแกก็ยังงออยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยนะมันเหมือนตลกนะแต่มันคือจริงอ่ะ ไม่ใช่เฉพาะครูที่มาสอบนะไอ้ตัวเด็กก็เหมือนกันเขาเปลี่ยนคำตอบเขาเปลี่ยนโจทย์ไปตั้งนานแล้วเธอยังงออยู่ได้ไงตอนนี้มันต้องขอแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถจะคิดอะไรที่ออกนอกกรอบไปบ้างเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นนะคะ โรงเรียนต้องมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องอื่นก็เดนก็คิดว่า เป็นเรื่องทั่วไปนะคะแต่อันนี้ก็คือโรงเรียนที่สามารถอันนี้ไม่ได้พูดเองนะคล้ายๆเป็นเรื่องที่ดันพึงพูดแต่ไม่ใช่มันมาจากงานวิจัยของพิซซ่าทั้งนั้นท่านเปิดดูได้เลยพิซซ่าเนี่ยเขาจะมีการสรุปผลการวิเคราะห์ของพิซซ่า แล้วเขาบอกว่ามาตรการที่ไม่ส่งผลต่อการยกระดับคะแนนภายในประเทศนะในโรงเรียนอาจจะได้เช่นให้เด็กตกซ้ำชั้นท่านรัฐมนตรีบางท่านให้เด็กตกซ้ำชั้น ซึ่งครูอาจจะชอบหรือไม่ชอบเดนไม่รู้แต่เดนก็ยังไม่เจอคนที่เป็นครูแล้วชอบเลยเพราะเด็กเหล่านี้มักจะหายไปเลยไม่กลับมาเลยนะคะหรือการย้ายเด็กที่เรียนออกออกจากโรงเรียนโดยให้ผู้ปกครองมาลาออกไปแล้วบอกไม่ได้ไล่ออกขอออกไปเองขอวิงวอนร้องออกไปเองนะคะโรงเรียนนั้นอาจจะดีเพราะกำจัดให้คนคะแนนต่ำไปที่เหลือจะได้คะแนนสูงนะคะ แต่ในระดับประเทศไม่ดีเพราะเด็กเหล่านี้ก็จะถูกกำจัดไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีที่ยืนในสังคม หรือบางประเทศเช่นสิงคโปร์ก็จะแยกเด็กตามความสามารถเร็วมาก เมื่อก่อนถ้าป หก ไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องเรียนป หก อยู่นั่นจนผ่านแล้วก็จะแยกเป็นเด็กปานกลางเด็กเก่งเด็กเลิศอะไรก็ว่าไปตอนนี้สิงคโปร์เองก็เริ่มที่จะทำสิ่งเหล่านี้ลดน้อยลงนะคะ อันนี้อันนี้ถ้าใครสนใจก็มาอ่านวันหลังได้นะคะแต่คอชักแห้งแล้วก็จะไม่พูดแล้วงานวิจัยนี้น่าสนใจสำหรับ ท่านผู้ใหญ่ที่บริหารระบบโรงเรียนเพราะเขาค้นพบว่าระบบโรงเรียนทั่วโลกเนี่ยตกต่ำทั้งนั้นนะไม่ใช่แต่ประเทศไทยเท่านั้นแต่มันจะมีประมาณสี่สิบระบบโรงเรียนในสี่สิบประเทศที่ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเขาก็ไปวิเคราะห์ว่าเจ้าพวกนี้ทำอะไรนะคะ แล้วเขาก็พบว่าการที่จะขยับจากแย่ไปดีไปพอใช้พอใช้ไปดีดีไปดีเยี่ยมเนี่ยมันใช้มาตรการไม่เหมือนกัน แต่ใน ประเทศเรารวมทั้งสมัยที่ดิฉันเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นโรงเรียนระดับไหนก็มีมาตรการเดียวเหมาโหลเหมาเข่งไปเลยทำเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วเขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่อ่ะมันต้องต่างกันอันนี้ก็พูดให้เจ็บใจเล่นว่าตอนอยู่ไม่ทำแล้วมาพูดอะไรตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อพูดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นที่มาของผลสัมฤทธิ์แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้บริหารและครูยุคนี้เนี่ยมีชีวิตที่ยากลำบากกว่ายุคของพวกเราบ้างนะคะ เพราะว่าหนึ่งท่านจะต้องเผชิญผู้เรียนที่มีความหลากหลายมาก เมื่อสมัยก่อนเด็กมัธยมที่ร้อยคนเข้าเรียนมัธยมสามสิบคนเนี้ยมีแต่เด็กดีๆทั้งนั้นน่ะเด็กไม่ดีเด็กเกย์เด็กพิการอะไรไม่ไม่มีอ่ะทุกคนดีหมด แต่บัดนี้นะร้อยคนก็เข้าเรียนมัธยมร้อยคน ถ้าท่านยังสอนร้อยคนเหมือนท่านสอนสามสิบคนแรกเนี่ยไอ้เจ็ดสิบคนหล่นระหว่างกลางแน่เพราะเจ็ดสิบคนมันไม่ได้เหมือนสามสิบคนแรกจริงไหมท่านดูเด็กในห้องท่านเนี่ย แล้วน่าสงสาร ครูที่สอนเด็กหกสิบคนเนี่ยรวมแต่เดนก็ยังฝากให้เข้าเป็นคนที่หกสิบเอ็ดอยู่ดีเนี่ยนะคะเพราะว่าหกสิบคนมันโอ้โหสารพัดเลย หลานของดิฉันเมื่อกี้รู้สึกท่านเล่ถามว่าเรียนที่ไหนก็ไปเรียนเรียนเอกชนซึ่งจริงๆแล้วตั้งใจจะให้เข้าโรงเรียนรัฐบาล แต่โรงเรียนเอกชนที่หลานไปเรียนสามขวบเนี่ยเด็กยี่สิบคนครูสองคนฝรั่งคนไทยคนอ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ ตัดเสื้อเฉพาะตัวเนี่ยมันมีมากเลย แต่เราก็พูดเออตั้งแต่สมัยท่านโควิดจริงไหมห้ามไม่ให้ตัดเสื้อโลให้ตัดเสื้อเฉพาะตัวแต่หกสิบคนแล้วมีคนตัดอยู่คนเดียวมันก็พูดได้แค่นั้นนะมันทำจริงไม่ได้หรอก ไม่มีทางที่จะทำได้เลยยิ่งถ้าไม่มีระบบดูแลซึ่งมีข้อมูลเด็กยิ่งไม่ได้นะคะ อันที่สองที่เป็นความท้าทายก็คือช่องว่างระหว่างผู้เรียนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่า net generation net generation คืออะไรคือกลุ่มคนที่มันมันหกเดือนก็ใช้ iPhone ได้แล้วอะ วันก่อนเนี่ยฉันเล่น iPad กับหลานตั้ง ดึงเล่นก่อนล่วงหน้าเพื่อซ้อมเล่นกับเขานะพอเขามาถึงเขาฟึบเขาค้นพบอะไรตั้งหลายอย่างซึ่งดิฉันเล่นก่อนล่วงหน้าสองวันยังไม่เห็นเลยมันเห็นได้ยังไงเนี่ยมันไม่น่าคบมากไอ้หลานคนนี้นะแล้วมันก็มาถามแล้วย่าเห็นหรือยังล่ะแล้วย่าเห็นหรือยังคล้ายๆที่ฉันเนี่ยคือไอ้งี่เง่าประจำตระกูลที่มันจะต้องคอยนำพาชี้ให้เห็นแต่นี่ก็คือ next generation เราก็จะมีเด็กซึ่งเก่งกว่าเรามาก ที่สำคัญคือเรามีครูรุ่นใหม่ ซึ่งก็จะเก่งในบางเรื่องกว่าเราแล้วก็น่ารำคาญในบางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นคือขณะนี้เราจะมีครูรุ่นใหม่ที่สวยและเก่งแล้วก็จะมีครูป้าซึ่งอาจจะช้าแต่ก็เก่งเหมือนกันนะแต่คนละอย่างนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างครูป้ากับครูน้าครูน้องเนี่ย ก็เกิดเป็นปัญหาที่จะต้องทำให้เกิดความสมดุลนะคะเรามีปัญหาการลาออกกลางคันไม่ใช่เรื่องอื่นแต่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เรียนมันไม่น่าสนใจซะเลยอ่ะ มันคนละเรื่องเลยครั้งหนึ่งสมัยเรียนเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยไปวัดประยูร มีเด็กคนหนึ่งไปดักพบอ้าวเธอมาพบครูทำไมผมกำลังจะถูกไล่ออกอ้าวทำไมถูกไล่ออกผมเบื่อมากเลยที่ครูสอนทั้งทั้งเทอมเนี่ยผมอ่านเองเนี่ยสองสัปดาห์ผมเข้าใจหมดละแล้วผมก็ต้องไปนั่งฟังครูสอนผมก็เลยไม่ไปเรียนผมก็เลยไปขายมือถือนะคะก็ก็เลยมีเวลาเรียนไม่พอเดี๋ยวก็จำไม่ได้ว่าไปเจรจายังไงสรุปว่าเจ้าหมอนี่ก็ได้ทำงานส่งหรืออะไรก็ไม่ต้องออกแต่คนนี้คือคนที่เขียนหนังสือที่เขาไปเดินทางรอบโลกอะไรคนเดียวแล้วก็เขียนหนังสือออกมาชื่อนายณัฐวุฒิอาจจะเคยอ่านหนังสือเขานะณัฐวุฒิเนี่ยจะเป็นเด็กที่ ปราดเปรื่องมากแต่รำคาญที่จะต้องไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนั้นเชื่อว่าท่านก็มีเด็กเหล่านี้บางครั้งเราก็ให้เขาไปช่วยติวคนอื่นมันก็ยิ่งเบื่อหนักเข้าไปกว่าเดิมนะคะบางคนก็ก็ชอบแต่ถ้ามันติวอย่างเดียวมันก็รู้สึกว่าเบื่องั้นเด็กเหล่านี้ก็จะมีขาดความสนใจ ที่เป็นประเด็นมากๆก็คือเด็กเหล่านี้จะไม่พร้อมสำหรับการดำรงชีวิตและการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงนี้ทุกเวทีก็จะพูดเรื่องศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นจะแตะนิดหน่อยเพื่อให้เห็นว่าระบบดูแลเนี่ยมันจะเตรียมเด็กกลุ่มนี้เพื่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยังไง ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและการพัฒนาบุคลิกภาพที่ได้ผล ในช่วงนี้คุณหมอเกษมได้ขอให้พวกเราที่เกษียณอายุไปแล้วประมาณสิบกว่าคนก็มีท่านสิทธิลักษณ์อะไรที่เป็นผู้บริหารรุ่นรุ่นที่เกษียณไปแล้วไปช่วยงานที่ทำเนียบองคมนตรีเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้พัฒนาโรงเรียน ที่เลือกโรงเรียนที่ยากลำบากโดยมีวัตถุประสงค์เดียว พัฒนาคนดีสู่สังคมไม่ต้องเน้นคนเก่งเอาคนดีอย่างเดียวเพราะพระองค์ท่านมีความเชื่อว่าถ้าได้คนดีแล้วคนเก่งก็จะตามมาเพราะฉะนั้นก็ มีการพูดคุยกันถึงรูปแบบที่จะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็อีกอันที่เป็นความท้าทายก็คือการเรียนการสอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปสู่การเรียนการสอนในอนาคตยังไงเช่นสอนแบบบูรณาการสอนแบบโครงงานให้สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตัดเสื้อเฉพาะตัวซึ่งเมื่อวานนั้นอ่านบทความของอาจารย์สมพงษ์จิตระดับที่เขียนเรื่องหลักสูตรใหม่เขาก็จะมีวิธีการเรียนรู้ใหม่ซึ่งล้วนแต่เป็นวิธีการที่ดีแต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครทำได้ในหลักสูตรที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ท้าทายผู้บริหารและครู นั้นอยากย้อนมาว่าการเตรียมตัวเพื่อการทำงานในอนาคตเนี่ย อันนี้มันเน้นเปรียบเทียบงานวิจัยสองงานวิจัย ของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่มีชื่อเสียงมากโดยเขาตามไปสำรวจเด็กที่จบมัธยมเด็กที่จบ อนุปริญญาแล้วก็เด็กที่จบปริญญา แล้วก็ไปถาม ผู้ว่าจ้างงานบริษัทยักษ์ใหญ่ประมาณสองร้อยกว่าบริษัทว่าต้องการคนงานประเภทไหนแล้วมาเปรียบเทียบดูว่าเด็กเหล่านี้ถ้าจบไปแล้วจะไปทำงานได้จริงหรือไม่ชื่อว่า are they really ready for work นะคะ เสร็จแล้วได้ก็ไปดู ที ดี อาร์ ไอ เข้ามาสำรวจผู้ว่าจ้างไทย เออ คิดไม่ค่อยเหมือนกัน ฝรั่งเนี่ยคิดวิเคราะห์ให้อันดับหนึ่งเลยนะ เขาอยากให้คนงานเขาคิดวิเคราะห์ แต่ถ้าผู้ว่าจ้างไทยบอกเออเอาปานกลางนะคะ เทคโนโลยีเขาให้อันดับสอง เขาอยากให้คนของเขาเก่งเทคโนโลยี ของไทยก็เอาแบบปานกลางนะคะทำงานเป็นทีมเขาให้อันดับสาม พี่ไทยก็เอาปานกลางนะคะถ้าลองไปสำรวจนิคมอุตสาหกรรมจะว่าอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ ความคิดสร้างสรรค์เขาให้อันดับสี่แล้วก็ปานกลาง คือแต่นั้นไม่ว่าเขานะ ใครให้ดิฉันใครเรียนปริญญาเอกอย่ามาให้ดิฉันกรอกแบบอะไรนะดิฉันก็ปานกลางยันเตเหมือนกันเขาก็คงเหมือนกันเนี่ยนะคะ แต่อันนึงที่น่าสนใจมากเขาบอกทำงานในความหลากหลาย ปัจจุบันเราจะได้ยินคำว่า diversity management คือทำยังไงจะทำให้คนมีภูมิหลังเชื้อชาติต่างกันเพศต่างกันทั้งชายหญิงเพศที่สามมีค่านิยมต่างกันมีความเชื่อทางการเมืองต่างกันเนี่ยให้สามารถรวมทีม แล้วทำงานที่สร้างสรรค์ได้ เขาให้เป็นอันดับห้าแต่คนไทยไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย ทั้งที่ที่สังคมไทยเนี่ยมีความหลากหลายมาก แต่คำว่า diversity management เนี่ยจะเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากในอนาคตนะคะเดินไปที่กพก็ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญเลยเดินเพิ่งไปเยี่ยมอะไรนิคมที่อิตาไทยจะไปสร้างที่ทวาย เห็นเลย diversity management เรื่องใหญ่มาก คนหลายพ่อพันแม่จะไปอยู่ที่นั่น จะไปทำงานร่วมกับพม่า ถ้าเด็กเหนือของเราเนี่ยนะซึ่งโชคดีนะเติบโตในสังคมที่หลากหลายอยู่แล้ว ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานให้ได้ผลในวัฒนธรรมที่หลากหลายเนี่ยเท่ากับเราปล้นโอกาสจากเขาแต่แต่ผู้ว่าจ้างไทยยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะคะสิ่งที่ผู้ว่าจ้างไทยเน้นมากที่สุดคือวินัยในการทำงานนะคะความมีคุณธรรมและจรรยาบรรณของอาชีพให้สูงเลย ผู้ว่าจ้างต่างประเทศ เชื่อว่าถ้าอย่างอื่นมาแล้วเรื่องนี้จะตามมานะคะก็ก็เป็นความต่างกัน แต่สิ่งเหล่านี้นั้นฝากให้คิด เพราะว่าถ้าท่านจะทำงานเตรียมตัวเด็กเพื่อการทำงานเนี่ยไม่ใช่เตรียมเมื่อเขาจบมหาวิทยาลัย หลายเรื่องมันต้องปลูกฝังตั้งแต่อยู่ในระดับมัธยม อันนี้ไม่พูดเพราะว่าไม่ได้เชิญมาพูดเรื่องนี้ แล้วก็เชื่อว่าท่านเคยเห็นแล้ว เพราะคนทั้งโลกก็พูดเรื่องนี้อยู่นะคะก็คือทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มี สี่ ซี จริงๆ มันมีมากกว่า สี่ ซี นะคะ ที่มี critical thinking มี creativity มีอะไรล่ะ collaboration มี communication ที่ก็ถือว่าเด็กในอนาคตต้องมีหลักสูตรของเรา ก็ได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปใส่ แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาร์ตอันนี้มีอยู่ สามสี่ ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือไม่ได้ผลิตออกมาโดยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นบริษัทชั้นนำ สี่สิบ บริษัทยักษ์ใหญ่ เขารวมตัวแล้วเขาบอกว่าคนที่ส่งให้เขามาทำงานเนี่ยที่ออกมาจากระบบการศึกษาเนี่ยไม่ตรงกับที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะรวมตัวกันแล้วเสนอ สิ่งที่พึงปลูกฝัง แล้วก็ทำงานต่อเนื่องเลย ถ้าใครเล่นเรื่องนี้จะเห็นว่าแนวคิดเขาพัฒนาไม่หยุดเลยนะ เป็นเป็นสิบปี จนกระทั่งกระทรวงศึกษาธิการของทุกประเทศเนี่ยเอามาใช้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดจากกระทรวงศึกษาธิการสั่งการลงไปนะ เป็นภาคเอกชนรวมตัวและผลักดัน แล้วเขาก็บอกว่าเรามักจะมีคำพูดสวยหรู เช่น ความคิดสร้างสรรค์เสร็จแล้วจบ สอนยังไงวัดยังไงยังไงฉันไม่รู้ด้วยอ่ะ แต่ไอ้ชาร์ตเนี่ยเขาเขียนเลยนะ เป็นตำราหนากว่าเนี่ยปึกแค่นี้เลย ว่าถ้าคุณความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคุณต้องทำยังไงมันจึงจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ให้กระดาษกับเปล่าไปแล้วก็ไปเขียนเอาเองก็เขียนภูเขาสองลูกมีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางมีนกบินอยู่สามสี่ตัวทุกครั้งเลยมั้ย ตั้งแต่ดิฉันเล็กๆเนี่ยพอให้กระดาษเปล่าปั๊บทันทีภูเขามาแล้วไอ้สองลูกไม่รู้มันมาจากไหนนะเด็กปัจจุบันก็ยังไอ้ภูเขาสองลูกอยู่นั่นเองแต่เขาจะบอกเลยว่าถ้าจะความคิดสร้างสรรค์ควรทำอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวนี้จะยกตัวอย่างให้ วัดผลก็ต้องวัดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าสอนเกือบเป็นเกือบตายแต่วัดเหมือนเดิมท่านก็เจอความทุกข์อันนี้ท่านคงเจออยู่ว่าท่านอุตส่าห์ทำโน่นทำนี่ซะหลากหลายแต่เวลาวัดเขาวัดสาระที่ท่องจำเหมือนเดิมนั้นเด็กของท่านก็เสียเปรียบหรือไปคิดวิเคราะห์ซะจนหวือหวาจนอะไรวันเกิดอะไรต้องเลือกผ้าปูโต๊ะสีอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันคิดวิเคราะห์แบบไหนนะคะก็เดนก็ยังงงๆรวมทั้งต้องมีการพัฒนาครูสร้างบรรยากาศทางการเรียนรู้อันนี้นำเสนอไม่ใช่จะพูดในรายละเอียดแต่เพื่อเตือนใจว่าถ้าเราต้องการจะพัฒนาเด็กไปสู่สากลเนี่ยคำใหญ่ๆโตๆเพียงคำเดียวเนี่ยมันไม่พอมันต้องคิดตลอดแนวเลยว่าไอ้คำนี้มันจะไปสู่การเรียนการสอนยังไงแล้วมันวัดยังไงและบรรยากาศเอื้ออำนวยยังไงแล้วเดี๋ยวเดนจะยกตัวอย่างนะคะ แต่เวลาพูดเรื่องศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไอ้ สี่ ซี อะไรมันจำไม่ค่อยได้แต่เดนชอบความคิดของ Howard Gardner มากที่สุด แล้วเดนคิดว่าถ้าฝากไว้กับพวกเราอาจจะเตือนใจพวกเราได้ คือ Howard Gardner เขาพูดว่า Howard Gardner คือคนที่คิดเรื่องพหุปัญญา แต่ตอนนี้เขากลับไปเล่นเรื่องจิตทั้งห้าเพื่ออนาคตท่านลองสำรวจดูซิว่าเด็กของท่านเนี่ยเมื่อจบไปจากเราแล้วเนี่ยเขามีจิตทั้งห้าเพื่ออนาคตไหม จิตทั้งห้าก็คือจิตเชี่ยวชาญไม่ได้ต้องเป็น professor doctor อะไรนะคะจิตเชี่ยวชาญก็คือเป็นคนที่สนใจใฝ่รู้ อยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยขุดไปให้สุดขุดให้ลึก มีพ่อสุขชนะชัยที่ร้อยเอ็ดเคยบอกดิฉัน แกเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วเดินเชิญมาโรงแรมแกเดินขึ้นโรงแรมแบบห้าดาวไม่ใส่รองเท้าอ่ะสง่าสุดเลยแล้วเจอหน้าดิฉันก็อุตส่าห์เป็นด็อกเตอร์เลยซะเกือบตายถูกพ่อสุขดุซะเกือบแย่เลย นี่ด็อกเตอร์ไอการศึกษาไทยมันไม่ดีเพราะไปไม่สุดขุดไม่ลึกเรียนเยาะๆแย่ๆเรียนหลายๆเรื่องแต่เยาะแยะหมดนะเด็กไม่สามารถไปให้สุดนั่นฮาร์วาร์ดการ์เนอร์พูดแบบเดียวกับพระสุขเลยว่าทำยังไงให้เด็กอยากรู้เรื่องอะไรก็รู้จริงเลยเรื่องนั้น นะคะ อันที่สองคือรู้จักสังเคราะห์สังเคราะห์ได้ สามารถเลือกสรรสิ่งที่มีประโยชน์ ลูกชายดิฉันไปไปเรียนเมืองนอกขอโทษยกตัวอย่างลูกตัวเองเพราะว่าตั้งแต่ออกจากราชการก็ไม่เจอคนอื่นเลยนอกจากลูกหลานตัวเองเพราะฉะนั้นตัวอย่างก็มาจากตระกูลเนี่ยทั้งนั้นนะคะลูกเขาไปนอกเขาก็บอกว่าเขาเขียน paper ครูแปลกมากเลยแม่เวลาเปิดดูพลิกดูข้างหลัง อ้าวดูทำไมอ่ะเขียนข้างหน้าพลิกดูข้างหลังดูว่าไปอ่านหนังสือมาครบถ้วนหรือยัง ถ้ายังอ่านหนังสือที่มีคนเคยเขียนเรื่องนี้ไม่ครบไม่อ่านข้างหน้า เรื่องนี้มันมีคนเยอะมากเขียนเรื่องนี้ให้ไปไปอ่านมาให้หมดเราต้องยืนบนไหล่ยักษ์ ใช่ไหมฮะยืนบนไหล่ยักษ์ก็คือเขาก็ทำอะไรมาเราไปศึกษามาให้ครบอ่ะไปอ่านครบอ่านครบเสร็จแล้วพลิกดูข้างหน้าอ้าวไม่ให้คะแนนอีกอ้าวทำไมไม่ให้คะแนนอีกตัดปะหมดเลยไม่มีอะไรของเธอเลยฉันยังไม่เจอคำความคิดของเธอเลยถ้าฉันจะให้ฉันให้ความคิดของเธอแต่ฉันยังไม่เห็นความคิดของเธอเลยเนี่ยก็คือของเขานะคะเพราะฉะนั้นเด็กของเราเนี่ยตัดปะแล้วทำรูปร่างสวยมากเลย ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามแต่ความคิดของตัวเองที่จะกลั่นมาเนี่ยยังไม่มีเท่าที่ควรนะคะ Creative Mind ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นศิลปินสร้างสรรค์อะไรวาดรูปสวยหรืออะไรแต่หมายความว่าสามารถหาวิธีทำสิ่งที่ทำอยู่แล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิม นั้นจำได้ว่าไปห้องหนึ่งในโรงเรียนแห่งหนึ่งภารโรงเนี่ยมี Creative Mind มากมีชาร์ตวางอยู่ข้างสมัยนั้นยังมีเครื่องโรเนียวแกจะมีชาร์ตเป็นเดือนเลยนะคะเดือนนี้ใช้กระดาษเสียเท่านั้น ใช้หมึกเท่านั้นเดือนต่อไปคิดวิธีใหม่ทำยังไงให้กระดาษเสียน้อยลงใช้หมึกพิมพ์น้อยลงนั้นไปยกตัวอย่างทั่วประเทศเลยนี่คือ Creative Mind หาวิธีการทำสิ่งที่ทำอยู่แล้วให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหญ่โตนะคะจิตรู้เคารพนี่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะคือในความหลากหลายก็เคารพในความคิดความเห็นของคนอื่นเห็นคุณค่าและ ethical mind ก็คือจิตรู้จริยธรรม รู้ว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้คิดแต่เรื่องของตัวเอง นั้นถ้าเราสามารถทำห้าอย่างให้เกิดขึ้นในตัวเด็กของเรานะคะก็เท่ากับเป็นการสร้างเด็กไปสู่ความเป็นสากลได้เช่นเดียวกัน นี้นั้นก็จะกลับมาในประเด็นนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะแต่เพราะมันเอามาจากกลุ่มที่ทำ Learning for twenty-first Century หลังจากที่เขาคิดคำใหญ่ๆแล้วเนี่ยเขาไปเชิญอาจารย์มาอีกหกสิบคนจากมหาวิทยาลัยทั่วโลกมาคุยกันว่ายกตัวอย่างเช่นคุณจะให้เด็กคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะทำยังไง เออนั่นก็อธิบายนิดๆหน่อยๆพอสังเขปนะเขาบอกว่าอยู่ๆจะให้เด็กสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่ว่าให้เด็กทำอะไรก็ได้ แต่หนึ่งต้องเริ่มจากบรรยากาศที่ทำให้เด็กกล้าลองผิดลองถูก ถ้าท่านจะให้เด็กสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวิชาใดเลยแต่ท่านมีคำตอบเดียวคือคำตอบของท่านเนี่ยไม่ต้องไปทำ step อื่นหรอกเพราะมันเจ๊งไปตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ถ้ายังเปิดโอกาสให้เด็กมีความคิดและฟัง อาจารย์ไมตรีมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เขาสามารถจะไปช่วย อะไรล่ะเขตห้าของขอนแก่นซึ่งประกอบด้วยพื้นที่แบบภูผาม่านเนี่ยจนผลสัมฤทธิ์ดีเท่ากับเขตหนึ่งอำเภอเมืองเนี่ยเพราะเขาใช้วิธีการของญี่ปุ่นที่ว่า Open Approach วิธีทำคณิตศาสตร์ไม่ได้มีวิธีเดียวเปิดโอกาสให้เด็กคิดวิธีที่หลากหลายแต่ดูว่าเด็กคิดยังไง นั้นด้วยวิธีการที่ประเทศอื่นเขาเรียนแบบนี้คือมีวิธีการที่หลากหลายมีวิธีคิดที่หลากหลายเนี่ยเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าเออฉันกล้าคิดไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวคิดไม่ตรงกับครูนะคะ เพราะจริงๆแล้วเด็กเนี่ยมันสามารถจะคิดอะไรที่ ที่เก่งมากเลยมีความคิดสร้างสรรค์มากกีฬาสีเนี่ยโอ้ยเด็กคิดได้ดีมากพอดิฉันไปเป็นสภามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาบอกโอ้ยเด็กเนี่ยให้คิดเรื่องรับน้องโอ้ยคิดได้ไม่หลับไม่นอนคิดเรื่องรับน้องก็คือมันเหมือนเด็กที่ไม่หลับไม่นอนคิดเรื่องกีฬาสีเนี่ยนะแต่เวลาให้ทำการบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยจะอยากทำ นั่นก็เลยบอกอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้สองเรื่องเนี่ยไม่มีใครไปครอบงำเขามั้งไม่มีใครไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิอันนี้ผิดอันนี้ถูกแต่สองเรื่องเนี่ยเขาเขาน่าจะมีความสุขแต่นั้นเมื่อเดินเมื่อกี้แวบเดียวเนี่ยได้คิดว่าโรงเรียนแห่งนี้มีบรรยากาศอีกแบบนึงนะ นั้นเห็นเด็กนั่งอย่างมีความสุขมากตามมุมต่างๆแม้ว่าจะร้อนมากนะคะแต่เด็กก็ดูนั่งแล้วก็ ไม่ดูไม่ใช่จัดให้ไปนั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือคือเขานั่งแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็เขาเหมือนกับเขามีโอกาสที่จะคิดอะ สมัยที่เดนรับราชการและอยากจะจับผิดเนี่ยเดนจะไปเยี่ยมโรงเรียนตอนเลิกเรียน เพราะเดนสังเกตว่าโรงเรียนที่ไม่มีความสุขเนี่ยถ้าเราไปเลิกเรียนเนี่ยเด็กแทบจะพุ่งออกจากประตูโรงเรียนเลยแบบเหยียบเราเลยอ่ะจะแบบใหญ่แค่ไหนสวมผ้าไหมกี่ชั้นก็ไม่สนเลยอ่ะจะต้องออกจากโรงเรียนนี้ทันทีอยู่ไม่ได้อีกแล้ววินาทีนี้ก็ทนไม่ได้แล้วไม่รู้ที่นี่พุ่งออกไปหรือเปล่านะ แต่มีโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนแก่นนคร แก่นนครเนี่ยไปหกโมงเย็นเด็กก็ยังอยู่เต็มโรงเรียนแล้วท่าทางว่าไม่ได้เป็นการจัดตั้งคนนี้ก็เล่นกีฬาคนนี้ก็เล่นดนตรีคนนี้ปักเสื้อเล่นบัลเล่คนนี้ซ้อมคือเด็กอยู่ในโรงเรียน แบบต่างคนต่างทำอะไรแบบมีความสุขมาก นะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้ ถ้าจะให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์มันต้องมันต้องเกิด ไม่งั้นเนี่ยอย่างอื่นก็เกิดยากนะคะประเด็นที่สองคนคิดสร้างสรรค์ได้จะต้องมีวัตถุดิบเยอะมากท่านสังเกตไหมคนเป็นนักเขียนเนี่ยอ่านหนังสือเก่งทุกคนเลย ใช่ไหมคะถ้าถ้าไม่อ่านหนังสือมากเนี่ยเป็นนักเขียนไม่ได้เพราะมันไม่มีวัตถุดิบ นั้นเคยนั้นไม่ได้ตระหนักตรงเนี้ยแต่พอมาอ่านเรื่องนี้นั้นนึกถึงว่านั้นเคยไป พิพิธภัณฑ์ที่เยอรมันช่วงนั้นนั้นเป็นกรรมการของบอร์ดสถาบันแห่งหนึ่ง เวลาที่ ว่างเนี่ยเราก็จะไปเดินพิพิธภัณฑ์เป็นพิพิพิธภัณฑ์แบบของเก่าของเก่ามันก็ไม่สวยงามอะไรแต่มีคนหนุ่มสาวเนี่ยไปพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เยอะมาก ใส่ตุ้มหูข้างเดียวเจาะปากใส่เสื้อหนังเอาแล้วมาทำอะไรเนี่ยมันไม่เห็นจะเข้ากับเขาเลยเขาบอกเด็กพวกเนี้ยเป็น อะไรล่ะเป็นคนออกแบบเครื่องเพชร แล้วเขาจะมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเพื่อเพื่อได้วัตถุดิบแล้วเอาไปดัดแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กจะเก่งในวิชาใดก็ตามที่ท่านสอนอยู่เนี่ยเขาต้องมีภูมิหลังเยอะๆเขาต้องได้รู้ได้เห็นได้อะไรเยอะแล้วเขาก็จะหยิบฉวยมาใช้อย่างที่เหมาะที่ควรนะคะ ต่อไปเขาก็จะต้อง เออเดนอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นตัวอย่างจากภาคเหนือไอ้เรื่องที่ว่าไม่กลัวว่าจะตอบไม่ตรงใจครูเนี่ยเดนไป เยี่ยมโรงงานของผอ.ศูนย์การศึกษาพิเศษท่านประหยัดใช่ไหม เขามีลูกทำตุ๊กตาเขาก็บอกว่าจะพาดิฉันไปโรงงานลูกชายโอ้ดิฉันดีใจจะซื้อลูกเออตุ๊กตาไปให้ลูกสาวเออไปให้หลานสาวพอบอกโอ้ยตุ๊กตาอะไรของแกหน้าตาน่ากลัวมากมันไม่เหมือนตุ๊กตาแบบที่เราเห็นแบบตาฟ้าผมทองอะไรแบบนี้ใช่ไหมตุ๊กตาแต่ตุ๊กตาของลูกท่านท่านประหยัดเนี่ยเป็นแบบตาข้างเดียวหูชี้ไปตรงนี้ อะไรไม่รู้รูปร่างประหลาดมากแต่ขายได้เป็นเป็นล้านล้านชิ้นเลยส่งไปต่างประเทศดิฉันก็บอกโอ้หลานคิดได้ยังไงอ่ะคือจะไปบอกแกว่าตุ๊กตาเธอหน้าตาประหลาดมากก็เกรงใจเพราะเขาอาศัยรถเข้าไปด้วยนะคะก็บอกแล้วหลานคิดได้ยังไงแกหัวเราะอย่างไรแกบอกว่าผมเนี่ยออกแบบแล้วผมจะทดลองให้แม่ผมดูถ้าอันไหนแม่บอกอุ้ยน่าเกลียดลูกไม่เอาผมเอาเลย ถ้าไหนแม่บอกว่าน่ารักสวยจังเลยผมไม่เอาเลยเนี่ยมันทำให้เราได้คิดนะว่าเราเนี่ยมันตกยุคจริงๆเดนก็เลยไม่กล้าพูดเดนก็เลยเปลี่ยนมาเออมันก็ดีนะแต่ในใจคือโอ้มันน่าเกลียดจริงๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยตกยุคไปแล้วถ้าเราเอาไอ้ความตกยุคเราเนี่ยไปครอบเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เขาไม่มีวันก้าวไปสู่ความเป็นสากลได้เลยนะเราอาจจะสอนวิธีการเขาเราอาจจะสอนว่าเออรสนิยมต้องเป็นอย่างนี้เราอาจจะสอนอะไรบางอย่างได้แต่เราจะเอาคำตอบซึ่งสำเร็จรูปในยุคสมัยเราไปยัดเยียดให้กับเขาเนี่ยเดนคิดว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะมันอาจจะต้องมา